เพื่อนๆทบทวนความจำในวันที่เราถูกยุบพรรค และผมได้ ส่ง สารมายังพวกท่านทั้งหลาย ผมขออ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อ5ปีที่แล้วเมื่อวันที่30พฤษภาคม 2550นะครับ ผมบอกว่ากราบเรียนพี่น้องประชาชนและสมาชิกพรรคไทยรักไทยที่รักและเคารพทุกท่าน อนุสนธิจากคำตัดสินของคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ ที่ต่างตั้งโดยคำสั่งของคณะปฏิวัติให้ยุบพรรคไทยรักไทยและห้ามผมและกรรมการบริหารทั้ง111คนดำรงตำแหน่งทางการเมือง5ปีนั้น ในฐานะที่ผมเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง และทำหน้าที่หัวหน้าพรรค จนมาถึงการปฏิวัติ ผมต้องขอกราบอภัยต่อสมาชิกกรรมการบริหารและผู้สนับสนุนพรรคทุกท่านที่ต้องมาพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ผมขอน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะที่นำพรรคมาพบจุดนี้ ผมเชื่อว่าการตัดสินทางการเมืองครั้งนี้ จะเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่จะต้องถูกนำไปศึกษา วิจารณ์และวิจัยในทางวิชารัฐศาสตร์กฎหมายสังคมศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ไปจนชั่วลูกหลาน เราทุกคนมีความสำนึกต่อแผ่นดินเกิดมีความรักและห่วงใยเพื่อนร่วมชาติที่ยังไม่แข็งแรงทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม เรายังต้องเสียสละกันต่อไป ถึงแม้ว่าผมจะประกาศวางมือทางการเมืองไปก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็ยังอยากเรียกร้องให้สมาชิกทั้งหลาย ได้รวมตัวกันดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป โดยเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต เก็บสิ่งที่ดีๆไว้เพื่อจะได้สร้างชาติให้เจริญทันโลก ไม่หันหลังให้โลกเพื่ออนาคตลูกหลานไทยต่อไป ผมขอกราบขอบพระคุณและขออภัยต่อสมาชิกพรรคคณะกรรมการบริหารและผู้สนับสนุนมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งและขอเรียกร้องให้คมช.และรัฐบาลซึ่งน่าจะสบายใจแล้วได้มีการจัดการเลือกตั้งและคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนโดยเร็วเพื่อความเชื่อมั่นและศักดิ์ศรีประเทศจะกลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพรักพันตุโททักษิณชินวัตร นี่คือสิ่งที่ได้พูดเมื่อ5ปีที่แล้ว แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทั้ง50กว่าท่าน ที่อยู่ณที่นี้ว่า เรายังรวมใจกัน ทำกิจกรรมทางการเมืองเพื่อบ้านเมืองกันอย่างต่อเนื่อง ผมมีความเห็นใจ หลายท่าน ที่ได้ตัดสินใจ สละอาชีพเดิม เพื่อมาสู่ การเมืองเพื่อตั้งหน้าตั้งตาจะทำการเมืองเพื่อรับ อาทิเช่นท่านพงเทพ สละอาชีพผู้พิพากษา ซึ่งถ้าท่านยังอยู่ก็ท่านคงไปถึงผู้พิพากษาศาลฎีกา แต่ว่าวันนี้ท่านได้เสียสละแล้วก็สละอาชีพเดิมมาสู่การเมือง ก็หลายๆท่านก็เช่นกัน แต่5ปีที่ผ่านมา ทำให้พวกท่านทั้งหลาย ต้องเสียสละโดยการทำการเมืองเพื่อบ้านเมืองโดยที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ใดๆไม่มีค่าตอบแทนใดๆแต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้งการเมืองท่านก็ได้ทุ่มเท ผมขอชื่นชมในอุดมการณ์ของท่าน และแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการตัดสินในอดีตนั้น พี่น้องครับ มันเป็นการปฏิวัติรัฐประหารที่เกิดขึ้นในครั้งแรกของประเทศไทยที่ปฏิวัติรัฐบาลที่มีความนิยมสูงสูงในขณะที่ถูกปฏิวัติ ส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลที่ถูกปฏิวัติจะเป็นอยู่ในขณะที่ ไม่มีความนิยมแล้ว แต่ของเราเป็นรัฐบาลที่กำลังมีความนิยมสูงมากแต่ถูกปฏิวัติรัฐประหารออกไป เพราะฉะนั้นการปฏิวัติรัฐประหารโดยการใช้ทหารนั้นเนี่ยไม่เพียงพอ จึงมีการปฏิวัติซ้อนที่เรียกว่า judicial coup d'etat คือเป็นการใช้กระบวนการทางกระบวนการยุติธรรม มาดำเนินการต่อเพื่อให้มันแล้วเสร็จ แต่ก็ไม่ได้แล้วเสร็จเพราะเนื่องจากว่าประชาชนนั้น ในที่สุดประชาชนคือผู้ตัดสิน จะมีการเลือกตั้งกี่ครั้ง พวกเราก็ชนะเลือกตั้ง พวกเราได้ดำเนินการทางการเมืองมาจากไทยรักไทยก็มาเป็นพลังประชาชน จากพลังประชาชนก็ยุบอีกครั้งหนึ่งก็จึงมาเกิดพรรคเพื่อไทย และวันนี้ พี่น้องประชาชนก็เลือกเรามาเกินกึ่งหนึ่ง ท่านครับผมได้พบกับผู้นำทางการเมืองหลายๆประเทศ ท่านรู้ไหมครับว่าเขารู้เรา ดีไม่ดีมากกว่าเรารู้เราด้วยซ้ำใน สำนักสถานทูตหลายประเทศเขาดำเนินการทำโพล เพื่ออยากจะรู้ว่าคนไทยคิดอย่างไร กับพวกเราคนไทยคิดอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเขารู้หมดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ขอให้เราเป็นเหยื่อ ทางการเมือง ที่ควรจะพอได้แล้ว เพราะว่าบ้านเมืองต้องเดินหน้าต่อไป บ้านเมือง จะต้อง ทันโลก และวันนี้ผมเป็นห่วงมากเลยครับ ผมเป็นห่วงตัวเลขหลายๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นในประเทศ วันนี้ ผมทราบว่า มีเงินสำรองอยู่ในประเทศ163 ล้าน163 พันล้านเหรียญหรือ 163,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ท่านรู้ไหมครับว่า เรามีหนี้เงินบาท ที่ไปกู้เข้ามา จากการขายบาทเพื่อซื้อดอลลาร์บ้าง ถึง 3.6 ล้านล้านหรือประมาณ120 billion หรือ 120,000 ล้านเพราะนั้นหักลบกบหนี้แล้วเราเหลือไม่มากครับ แล้วก็การเก็งกำไรค่าเงินบาท ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ต่อเนื่อง เพราะว่าเราขาดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะร่วมกันบริหารร่วมกันแก้ปัญหาของประเทศ ขณะนี้ เหตุการณ์ในยุโรป ก็ยังน่าเป็นห่วง เหตุการณ์ที่จีนเติบโตช้ากว่าที่คาดไว้ก็เป็นน่าเป็นห่วง การที่จะเปิด ประชาคมเศรษฐกิจของอาเซียน ก็ความเตรียมตัวพร้อมของเราก็ไม่มี ระบบการศึกษาไทยก็ยังอ่อนแออย่างเดิม การสังคมของเราก็ยังมีปัญหา ยาเสพติดก็ยังเต็มบ้านเต็มเมือง แต่ขณะเดียวกันนั้นเรากำลังมุ่งจะเอาชนะคะคานกัน โดยไม่คำนึงถึงว่าลูกหลานกำลังเติบโตขึ้นมาทุกวัน และเราจะวางสังคมไว้ให้เขาอย่างไร หลายคนกำลังมองถึงตัวเองมากกว่ามองถึงบ้านเมืองในส่วนรวม หลายคนไม่ได้คิดว่า บ้านเมืองเรานี้เราไม่ได้อยู่ตามลำพังคนเดียว เราต้องประสบกับภาวะความกดดันการแข่งขันนานาชาติสารพัดอย่าง พม่า ซึ่งมาทีหลัง พอเริ่มเปิด เป็นประชาธิปไตยขึ้นมาบ้างเท่านั้นเองก็ได้รับการสนใจแซงชั่นกำลังจะถูกยกวันนี้องซานซูจีมาเมืองไทยก็ได้รับความสนใจจากนานาชาติรวมทั้งคนไทยด้วย พี่น้องเห็นไหมครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ย เรายังไม่เลิกที่จะเอาชนะคะคานกันทางการเมืองโดยไม่มีเหตุมีผล กติกาไม่ถูกเคารพ คนรักษากติกาไร้ความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้บ้านเมืองวุ่นวายจนถึงทุกวันนี้ ผมคิดว่า บทเรียนใน5ปีที่ผ่านมา บทเรียนจะ6ปีเดือนกันยายนนี้ บทเรียนที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นสิ่งที่เราควรจะ ไม่ใช่ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ควรจะศึกษาเพื่อให้รู้ว่าอย่าให้มันเกิดอีกเลย เรามองไปข้างหน้าเถอะ นี่คือสิ่งที่ผมบอก พี่น้องคนเสื้อแดงวันนั้น ผมอาจจะพูดไม่ชัดเพราะเนื่องจากว่าสัญญาณมันแย่มากเพราะผมอยู่ในบ้านนอก แล้วก็สัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันเดี๋ยวมันขาดบ้างอะไรบ้างทำให้ผมไม่มีสมาธิผมอาจจะพูดได้ไม่ครบทุกประเด็นก็อาจจะทำให้ท่านเข้าใจผิดกันบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยว่า ผม เป็นคนกตัญญู ผมไม่เคยลืมบุญคุณ แม้กระทั่งคนให้ผมน้ำกินแก้วเดียวผมก็ไม่ลืมบุญคุณคน แล้วบางครั้งบางคนก็อาจจะทำร้ายผมแต่ผมก็ไม่เคยลืมบุญคุณถ้าเขามีบุญคุณกับผมมาก่อน พี่น้องที่เคารพครับพี่น้องคนเสื้อแดงโดยเฉพาะ ผมไม่เคยลืมบุญคุณพวกท่าน แล้วผมไม่เคยคิดจะเอาตัวรอดโดยไม่คำนึงถึงพวกท่าน วันนี้หลายคนได้เข้าไปเสี่ยมไปพูดอะไรในทางที่เพื่อจะให้เกิดความแตกแยกของพวกเรา ผมว่าหัวใจพวกเรานั้นมันถักทอกันมานานมันแกร่งพอ ถึงแม้ว่าเราจะถูก ใส่ร้ายอย่างไร พวกเราก็ยังอดทนและรักใคร่กันดี พี่น้องครับ เมื่อผมกลับไป ผมจะเปลี่ยน พลังของคนเสื้อแดง ให้เป็นพลังที่สร้างเศรษฐกิจและสร้างสังคมที่ดีให้กับประเทศไทยอย่างมโหฬาร พี่น้องคนเสื้อแดงที่เคารพ ผมไม่เคยลืม และผมไม่เคยทิ้งพวกเรา การเยียวยา ที่เกิดขึ้นนั้น ผมผลักดันอย่างมาก เพราะผมถือว่า ในเมื่อการสูญเสียเกิดขึ้นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการเยียวยา หลายครั้งหลายคราวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่14ตุลา6ตุลา ตอนช่วงที่ผม อยู่ในตำแหน่งผมก็ได้ผลักดันให้เกิดการเยียวยาอย่างจริงจังเพราะผมถือว่า วันนั้นเป็นวันที่คนที่เคราะห์ร้าย บางคนก็อาจจะเคราะห์ร้ายด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างแต่ถือว่าเป็นผู้เคราะห์ร้ายที่ควรจะได้รับการเยียวยา เมื่อได้การเยียวยาแล้วเพื่อความเจ็บปวดจะได้บรรเทาลงไปบ้าง และในที่สุดเราทั้งหมดคือคนไทยด้วยกัน ที่เราจะต้องมาช่วยสร้างอนาคตให้ด้วยกัน พี่น้องครับ บุคลากรทางการเมืองไทยไม่ได้มีมาก ถ้าหากว่าเราไม่รักษาบุคลากรกันทางการเมืองไว้ เราก็จะมีบุคลากรให้เลือก ที่มาช่วยกันบริหารประเทศได้คุณภาพน้อยลง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากได้บุคลากรทางการเมืองที่มีคุณภาพ เราควรจะทำการเมืองที่สร้างสรรค์ ถ้าการเมืองที่โหดร้าย มันเหมาะสำหรับการเมืองที่คนไม่มีอะไรจะเสียจะเข้ามา ถ้าการเมืองที่โหดร้ายไม่มีกติกาการเมืองเล่นพวก คนที่ไม่มีอะไรจะเสียพร้อมจะเข้ามาและเข้ามาเอาไม่ได้เข้ามาให้ พี่น้องครับ วันนี้ประเทศชาติเราต้องการความเสียสละ เราต้องการนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ อุดมการณ์ทางการเมืองนั้น ท่านทั้งหลายครับ หัวใจของอุดมการณ์ความเป็นนักประชาธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญนะ หลายคนอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยแต่หัวใจแอบจิตเผด็จการ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับระบอบประชาธิปไตยของเรา พวกเราจะต้องยึดอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง คำว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางนั้นมีสองลักษณะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่าอำนาจอธิปไตยทั้งสามสาขา คืออำนาจบริหารนิติบัญญัติและอำนาจตุลาการนั้นต้องยึดโยงกับอำนาจของประชาชน ประชาชนเป็นศูนย์กลางอันดับที่สองก็คือการบริหารงานการทำทุกอย่างการออกนโยบายทุกอย่างเพื่อความสันติสุขและการอยู่ดีกินดีของประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดอุดมการณ์เหล่านี้ได้ พี่น้องประชาชนเราจะมีความสุขประเทศชาติเราจะมีความก้าวหน้า แล้วก็ระบอบประชาธิปไตยของเรา จะมีการ ถ่วงดุลกันอย่างเหมาะสม พี่น้องครับ วันนี้ เป็นเวลาที่พวกเรา จะได้กลับมา มีบทบาททางการเมือง เพื่อช่วยให้บ้านเมือง ได้ก้าวหน้าไปในทางที่ดี ผมอยากขอ เรียกร้องให้พวกเราทุกคน ถึงแม้ว่าจะเจ็บแค่ไหน จะช้ำแค่ไหน ขอให้ลืมอดีต และมองไปข้างหน้า อย่างสร้างสรรค์ ทำการเมืองที่สร้างสรรค์ทำการเมืองเพื่อบ้านเมือง ทำการเมืองเพื่อสถาบันของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อดีตมันเจ็บปวดก็จริงอยู่ แต่มันสอนอะไรเราเยอะ ผมเอง6 ปีระหกระเหินอยู่ต่างประเทศ ผมเจ็บปวดไหมเจ็บปวด ผมลำบากไหมก็มีลำบากบ้างแต่ผมปรับตัวได้แต่สิ่งที่ดีผมก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะ ผมได้เรียนรู้ได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกมากมาย ทำให้ผมได้เข้าใจ การเมืองระหว่างประเทศมากขึ้น ผมเข้าใจเรื่องของทุนนิยมระหว่างประเทศมากขึ้น ผมเข้าใจ ว่าประเทศไทยเราเสียเปรียบอะไร ควรอย่างไรวางตัวอย่างไร ในสถานการณ์ใดมากขึ้น นั้นไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายทั้งหมดหรอก มันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่มันแน่นอนครับมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้ประโยชน์กับสิ่งที่ดีได้อย่างไร หลายคนก็แอบไปเรียนหนังสือจนจบด็อกเตอร์พวกท่านทั้งหลายผมรู้ด็อกเตอร์อดิศรเพียงเกษเป็นต้น หลายคนก็ไปแอบตีกอล์ฟซะจนเป็นนักกอล์ฟที่จะเป็น single handicap แล้วไม่ว่าจะเป็นคุณวราเทพคุณพงเทพหรือว่าท่านจตุรนต์เองก็เช่นกัน นะครับก็หลายคนก็ไป ฝึกไปเรียนภาษาคุณจตุรนต์นี่เรียนหลายอย่างเรียนภาษาจีนก็ไปเรียนมาแล้วนะครับแต่หวังว่าหลายคนคงไม่ไปเพิ่มบ้านเพิ่มช่องขึ้นมา ก็วันนี้ เราจะกลับมานะครับเราจะกลับมาร่วมกัน ทำการเมืองเพื่อความแข็งแกร่ง ของพรรคเพื่อไทย ไม่ใช่เพื่อใครครับ เพื่อไทยจริงๆก็คือเพื่อประเทศไทยและเพื่อคนไทยของเรา นั้นขอให้พวกเรา ต้อง อดทน เข้มแข็งมีอุดมการณ์ แล้วทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ลืมความเจ็บปวดในอดีต มองไปข้างหน้า เพื่ออนาคตของบ้านเมืองเราครับก็ขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งและขออภัยที่5 ปีต้องไปเจ็บปวดกันนะครับก็หวังว่าต่อไปนี้ จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับก็สิ่งที่ดีๆคงจะเกิดขึ้นกับพวกเราและครอบครัวเราทุกคนนะครับก็ขอให้โชคดีครับขอบคุณมากที่ร่วมอุดมการณ์และไม่ทิ้งกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ